พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีในวันนี้นะครับ ก็กิจกรรมกับทุกท่านในวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด
แผ่นดิน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาน้ำท่วม ในปัจจุบันพื้นที่ป่าของไทยลดลงเป็นใจ เช่น การลักลอบตัดไม้ การปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว จึงมีการฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรที่จังหวัดสงขลา ร่วมกันปลูกต้นไม้ยืนต้น
เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านครับ ในวันนี้ท่านความเสื่อมโทรมต่างๆของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นนั้นหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินน้ำสำคัญก็คือป่าไม้ถูกทำลายนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบในหลาย
บริพัตรจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะคะ และในส่วนของท่านฉัตรเพชรนะคะ ก็ดีนะคะให้กับ สถานที่แห่งนี้นะคะ ให้มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ เชื่อว่าแล้วก็ มอบสีสันให้กับสวนประวัติศาสตร์ ร่วมกันปลูกนะคะ ก็ถือเป็น เรื่องราวดีๆนะคะ ที่เราได้ ร่วมกันปลูกนะคะ ก็ เชื่อว่าจะทำให้ได้
และงานละเอียด ใจแต่รับแต่คุมเลย